ชีวิตไทยกับสายน้ำ น้ำกับพระราชพิธี อาจกล่าวได้ว่า ความเชื่อเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์ของสังคมไทย ในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชพิธี นับแต่โบราณกาลมา คือภาพสะท้อนพระราชภารกิจของพระมหากษัตราธิราชที่ทรงปฏิบัติเพื่อความมั่นคงของบ้านเมือง เป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎร เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการประกอบอาชีพทำมาหากินได้โดยปกติสุข เช่น น้ำสรงพระมูรธาภิเษกและน้ำอภิเษก ซึ่งพลีกรรมตักมาจากแหล่งน้ำสำคัญทั่วพระราชอาณาจักร นำมาเจือด้วยน้ำพระพุทธมนต์และน้ำเทพมนต์ แล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยเครื่องพระมูรธาภิเษกอันเป็นสิริมงคล มีความหมายถึงการถวายแผ่นดินให้ทรงปกป้องผองภัยแก่สมณชีพราหมณ์อาณาประชาราษฎร์ น้ำพระพิพัฒน์สัตยา ในพระราชพิธีศรีสัจจปาน การถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พราหมณ์อ่านประกาศแช่งน้ำ และทำพิธีแทงน้ำด้วยพระแสงสำคัญ ประจำรัชกาลสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ในอดีต และพระแสงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีความหมายเนื่องในเทพเจ้าทั้งสามของศาสนาพราหมณ์ สำหรับให้ข้าราชการทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน ข้าราชสำนักฝ่ายหน้าฝ่ายใน รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ได้ถือน้ำแต่ก่อนมา ก็เพื่อให้มีความตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ที่จะประกอบภารกิจน้อยใหญ่เพื่อบ้านเมืองร่วมกัน การถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานี้ เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรับเปลี่ยนโดยเสวยนำเป็นพระองค์แรก นอกจากอัญเชิญน้ำทำน้ำศักดิ์สิทธิ์มาใช้ในการพระราชพิธีแล้ว ในสมัยก่อนยังมีพระราชพิธี ซึ่งทรงพระกรุณาเสด็จไปประกอบในแม่น้ำก็มี เช่น ในเดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นฤดูน้ำหลาก โปรดให้มีพิธีอาสยุทธแข่งเรือเพื่อเสี่ยงทาย ระหว่างเรือสมัทชัย ซึ่งเป็นเรือต้น กับเรือไกรสรมุข เรือทรงของสมเด็จพระอัครมเหสี โดยมีคำทำนายว่า ถ้าสมัทชัยแพ้ไส ข้าวเหลือเกลืออิ่ม สุขเกษมเปรมประชา